วัสดีค่ะทุกคน
ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผม
สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันถึงหนังที่ตอนนี้ทุกคนก็พูดถึงนะ
อะฮะ ครับผม
แล้วก็น่าจะเป็นหนังไทยที่ทำรายได้ส่งท้ายปีด้วย
อืม
หลังจากที่อีเลียมซิ่งตอนนี้แบบโกยไปกระฉูดมาก
ซิ่งอืม ซิ่ง ซิ่งนำชาวบ้านไปเลย น่าจะเป็น
ใช่
ตอนนี้พูดง่าย ๆ คืออีเลียมซิ่ง คือหนังไทยทำเงินสูงสุดของปีนี้ ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม เออ
ใช่
ครับผม
ต้องรอดูว่า
อา
อ้ายคนหล่อลวงของค่าย GDH เนี่ย
จะแซงได้ไหม
จะแซงได้ไหม
ครับ
เราถ่ายกันวันนี้คือวันศุกร์ หนังเปิดตัวเมื่อวานนี้
ครับ
รายได้ของเมื่อวานออกมาแล้วนะคะวันแรกเนี่ยทำรายได้ไป
ครับ
3.3,670,000 บาท ซึ่งคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นรายได้ที่เฉพาะในกรุงเทพกับเชียงใหม่นะ
ครับผม ครับผม
ส่วนรายได้ทั่วประเทศเนี่ยคือไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แต่ถ้าให้เราประเมินคร่าวๆนะคะ
อืม ครับผม
ก็น่าจะอยู่ราวๆเบิ้ลเข้าไปอีก เอาเต็มที่เลยนะ เบิ้ลอีกเท่าตัว
อืม อืม
ก็น่าจะอยู่สักประมาณ
6-7 ล้าน 7 ล้าน 8 ล้าน ผมว่าพี่ว่าน่าจะ
7 ถึง 8 ล้านนะ
8 ล้านเออ
ซึ่ง
นี่คืออย่างต่ำนะครับ เพราะอาจจะมีแรงอัดกันไปบางอย่างอีก
ใช่
จะอาจจะเยอะไปถึง
ใช่แต่ตอนที่อีเลียมซิ่งเนี่ยเขาเคลมวันแรกก็10
10 เขาเคลมว่า 10
กว่าล้านนะใช่ไหมวันแรกเนี่ย
อืม ครับผม ครับ
เราสองคนไปดูมาแล้ว พี่ต้อยไปดูรอบสื่อใช่ไหมก็มีงานมีดารามาร่วมงาน
เพรสครับผม ครับ ครับผมใหญ่โตนะครับ ใหญ่โต ก็ตามประสา เพราะว่าหนัง GDH ก็ คือไม่ใช่ใหญ่ ไม่ GDH อย่างเดียว หนังไทยที่แบบว่ามีความหวังเนี่ย เออ เขาจะมี งานใหญ่โต
ใช่
ให้เป็นสื่อได้เอาไปเผยแพร่กันในข่าวช่วงต่างๆ
ใช่ค่ะ
ได้ด้วย แล้วก็บางครั้งสื่อก็มางานเพรสหนัง แต่ไม่ค่อยถามดาราเรื่องหนังที่ตัวเองเล่นนะครับ เขาจะถามเรื่องอะไรก็ไม่รู้
ใช่
จะเจอกันบ่อย
ถามข่าวที่เขาตามอยู่อะไรอย่างนี้
ใช่ๆ มันก็จะแต่คือก็จะมี
ค่ะ
backdrop ของหนังไง เออ อ้ายคนหล่อลวง อีเลียมซิ่ง อะไรก็จะ backdrop ก็เหมือนกับเป็นการ PR ไปในตัวด้วยนะครับว่าอยู่ที่งานไหนอะไรแบบไหนครับผม
ค่ะ
ครับ
ส่วนเราดูรอบธรรมดาวันพฤหัสนะคะก็คือวันที่หนังเข้าฉายจริงแหละนะคะ
อืม ครับ
ก็ไปดูสักประมาณรอบทุ่มหนึ่ง
ครับ ครับ
คนอยู่ในระดับที่เยอะพอประมาณไม่ได้อัดแน่นมาก
ครับ ครับ
ซึ่งก็คิดว่าน่าจะเยอะก็คือวันศุกร์นี่แหละ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ทางโรงภาพยนตร์นี่ก็โอ้โห
อืม
แน่นอนว่าเทโรงให้กันแบบแทบจะยกโรงเลยแต่พอวันเนี้ยเช้าวันศุกร์เนี่ย
อือฮึ ครับ
เราไปดูอีเลียมซิ่งตอนเช้าอะนะ
ครับ
เพราะว่ามีเหตุทำให้อยากดูอีเลียมซิ่งเนี่ย
อืม อืม
เดี๋ยวไปบอกตอนท้ายคลิป ก็คือคนยังดูเยอะอยู่นะ
อืม อือฮึ
ฉะนั้นรายได้เขาเมื่อวานนี้วันพฤหัสอีเลียมซิ่งยังได้อยู่อีก1ล้านนะ
ครับ
ก็ถือว่ารายได้ยังดีอยู่
ทำได้ดี
แล้วก็ใช่พอดูจากคนที่ไปดูเมื่อเช้าที่ดูรอบเดียวกันเนี่ย
ทำในระดับที่ดี
11 โมงครึ่ง คนดูเยอะนะคะก็ต้องบอกว่ารายได้เขาก็คงดีแล้วคงตามกระแสด้วย
ครับ
เพราะคนก็พูดกันปากต่อปากนะ
ครับผม
ทีนี้กลับมาเข้าเรื่องของอ้ายคนหล่อลวงนิดนึง
ครับ
แน่นอนว่าความเป็นหนังของ GDH นะคะ
อา
คนก็ต้องคาดหวังความสนุก
อืม ครับ
คุณภาพ
ครับ
แล้วก็ ด้วยความที่ผู้กำกับท่านนี้
ครับคุณเมธธราธรนะฮะ
ก็ เคยทำ
หนัง
ATM เออรักเออเลอร์
อา ทำ I Fine Thank you Love you เออนะครับผม
Thank you ใช่ ก็คือสองเรื่องที่แล้วเนี่ย มันสนุกแล้วมันฮาไง
ครับ ใช่
ฉะนั้นคนก็จะคาดหวังว่าจะต้องเจออะไรอย่างนั้นอยู่แล้วนะคะ
ครับผมอืม
เอาความเห็นของเรา
อา ครับ
เล่าเรื่องย่อนี่เอาแบบสั้นๆเลยนะ
ครับ
ก็คือตัวนางเอกเนี่ยโดนแฟนรุ่นน้องที่ชื่อแบงค์หลอก
ครับผม อาครับ
ให้ไปกู้เงินเอาโฉนดแม่เนี่ยที่ดิน
แฟนชื่อเพชร น้องที่เล่นชื่อแบงค์
อ๋อใช่ <laughs> โอเค ถูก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 ละอ่ะเขาชื่อเพชร
<laughs> ครับผม
ในเรื่องนะคะเล่นโดยน้องแบงค์ทิติ
เออ ก็ต้อง ครับผมอา
เขาก็หลอกเงินไป500,000นางเอกไปกู้ให้นะคะสุดท้ายก็คือ
อืม อา นางเอกก็ต้องมาผ่อน
ใช่เพราะว่าเลิกกันนะคะพอเรียนจบปุ๊บก็คือเลิกกัน
ผ่อน อาครับ ก็ทิ้งเลยชิ่งเลย
นางเอกก็มานั่งผ่อนแล้วก็คือก็เหลือเงินอยู่นิดเดียวอ่ะแต่ก็คือจะต้องผ่อนเพราะไม่งั้นแม่จะไม่มีที่อยู่ใช่ไหม
อา ครับ ครับ
แล้วก็ สุดท้ายนางเอกเนี่ยคือบังเอิญว่าทำงานอยู่อะไรนะศรีสวัสดิ์
อา
ก็คือเป็น tie-in อ่ะของ GDH นะคะ
ครับผมเออแต่คือก็เนียนนะก็ไม่ได้ว่าเออๆแต่
ก็เนียนใช่ไม่ได้แบบดู
ครับผม
แบบ
แล้วก็เจอ
โดดเด้งออกมา
หนุ่มมาโทร
call center
มาโทรคอลเซนเตอร์แล้วเจอหนุ่มมาโทรแบบว่าต้มตุ๋นอีกต่อหนึ่งเออ
ใช่เหมือนพวกแก๊งโจร call center อะโทรมาหลอกให้จะให้ไปกดเงินที่ตู้
เออให้
ATM แต่ก็คือไม่สำเร็จใช่ไหม
เออกด กดโอนให้เท่านี้แล้วเนี่ยจะได้เงินเพิ่มเท่านี้นะอะไรเออประมาณอย่างงั้นแต่นางเอะใจก่อนไงเออนางเอะใจ
ใช่ใช่ ทีนี้ อ่า ค่ะก็เลยเหมือนกับเขาก็เลยแบล็กเมย์กลับ
อา ด้วยการอัดคลิปไว้
ใช่
อาครับผม
แล้วก็เลยหลอกให้ตัว
คุณณเดชน์
คุณณเดชน์เนี่ยซึ่งไม่รู้ชื่ออะไรอ่ะในเรื่องอ่ะยังไม่รู้เลยชื่อจริงว่าเขาชื่อเทวาตามเรื่องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
น่ะซึ่งเป็นคนที่โทรมาหลอก อา อาครับผม
แต่ว่านางเอกเขาจะเรียกพี่พี่แล้วก็แทนตัวเองว่าน้องอะนะ
อา ครับผม
แล้วเขาก็เลยแบล็กเมย์กลับแล้วก็เลยเหมือนกับว่าให้จ้าง
อืม
ไม่เชิงจ้างอ่ะคือจะให้มีส่วนแบ่งอ่ะคือให้ไปหลอกเอาเงิน500,000คืนมาทีนี้คุณณเดชน์เนี่ยคือในเรื่องอ่ะเขาเป็นจอมต้มตุ๋นเขาก็เลยแทนที่จะไปตุ๋นคืนมา5
ครับ
ล้านเขาก็เลยตั้งเป้าไว้ว่า3 ล้าน
อา
เพื่อเอามาแบ่งให้กับ
ลูกเพราะมันต้องมีทีมมันไปแค่คน2 คนไม่ได้อยู่แล้วมันต้องมีทีมมีการดำเนินการอา
มีทีมใช่ ซึ่งทีมเขาก็ มีคุณเผือกก็คุณ
แหม่มแคท
แหม่มแคทริยาแมคอินทอชนะคะ
อ่าซึ่งคุณแหม่มแคทเนี่ยก็คือว่าเป็นลูกหนี้ของศรีสวัสดิ์
อ่าใช่
แล้วคือแล้วก็เป็น
เคยเป็นครู
อาจารย์สอนภาษาจีนให้กับคุณใบเฟิร์นที่รับบทเป็นนางเอกด้วยเนี่ยก็
ค่ะ ใช่ อ่ะ เราจะไม่เล่าเอาสั้นๆว่าเขาจะหลอกยังไงหรืออะไรยังไงสุดท้ายจะลงเอยยังไงก็คือ
รายละเอียดต่อจากนี้แล้วเออ เออ เพราะมันเล่าลำบากเหมือนกันด้วยแหละจริงๆแล้ว
ใช่
<chuckles> เล่าลำบากเพราะมันจะมีเรื่องแบบชิงไหวชิงพริบ
เราจะไม่เล่าให้ไปดูกันเอง ค่ะ
มีเรื่องเหตุการณ์เฉพาะหน้าให้ต้องแก้ไขซึ่งมันก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของหนังเรื่องนี้นะมันเลยให้หนังสนุกแล้วมันเป็นหนังที่ต่างจากหนังไทยทั่วไปส่วนหนึ่งคือว่าเพราะหนังไทยไม่ค่อยเล่นนะหนังต้มตุ๋นอะไรแบบเนี้ย
อืม อืมค่ะ
เออนะครับแบบหลอกกันไปหลอกกันมาแล้วก็แบบว่ามีสถานการณ์ให้ต้องแก้ปมเฉพาะหน้าอะไรแบบเนี้ยไม่ค่อยมีแต่เรื่องเนี้ยถือว่าเป็นหนึ่งในหนังไทยที่เราเอาเรื่องนี้มาเล่นแล้วก็ต้องบอกเลยว่าทำได้ดีทำได้ดีก็ถือว่าตรงเนี้ย
ใช่ใช่ อืม
มันเลยทำให้หนังมันมีความน่าติดตามไง
หนังมันดูเพลินเลยแหละ
เออเราก็แบบรู้ว่าเฮ้ยมึงโทษนะ มึงจะหลอกได้ยังไงคือแล้วตัวละครของน้องแบงค์เนี่ยก็อารมณ์เหมือนกับว่าเหมือนระแคะระคายตลอดเวลาไม่มั่นใจแล้วก็มันก็เลยสถานการณ์แบบเลยทุกว่ามันมีความแบบ
อืม อืม ใช่ เขาก็มีความระวังตัวนะอืม
ในความน่าติดตามตรงนี้อยู่ซึ่งตรงนี้บอกเลยว่าเป็นวิธีแก้ไขปัญหาของคนทำหนังได้ระดับหนึ่งนะเพราะว่าถ้าเกิดเอาแค่เรื่องรักเรื่องเดียวเนี่ยคือเราเห็นหน้าคุณณเดชน์คุณใบเฟิร์นเนี่ยเรารู้แล้วว่าตอนท้ายต้องลงเอยกันแล้วมันต้องมีเหตุให้ทะเลาะต้องทะเลาะอะไรกันอะไรก็มานิดนึงคือก็จะเบเบอ่ะแต่คือว่าพอมันมีเรื่องของการต้มตุ๋นคือว่า
อืม อืมอืม ค่ะ
เรื่องอื่นมันก็มีปมแบบนี้เหมือนกันแหละอย่าง ATM ก็จะเป็นปมของคู่รักที่ต้องอะไรนะเอาเงินคืนบริษัทให้ได้ก่อนหรืออย่างแอมไฟก็แบบว่าครูสอนภาษาอะไรมันจะมีปมตั้งแต่คือว่าเรื่องนี้พอมันเป็นเรื่องของต้มตุ๋นที่มันไม่ค่อยได้เห็นน่ะมันก็ทำให้หนังมันมีความแปลกอยู่ในตัวพล็อตเลยน่าสนใจตั้งแต่แรกนะนอกเหนือไปจากได้คุณใบเฟิร์นกับคุณณเดชน์มาเล่นแล้วนะครับผมฮะ
อืม ค่ะ อืม ใช่ อืม แล้วก็หนังความยาวประมาณ2 ชั่วโมง10 นาที
ครับ
ถามว่า ความยาวขนาดนี้หนังไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเบื่อนะคือมันดูเพลินแบบไม่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันโหมันยาวหรือแทบไม่รู้สึกนะว่าหนังมีความยาวขนาดนี้
อืม อืม ครับ อา ฮะ
แต่อันหลังจากนี้ที่เราจะพูดมันคือความคิดเห็นส่วนตัวของเรานะเพราะว่าเรื่องของความขำในมุกของหนังแต่ละเรื่องเนี่ยคือแต่ละคนน่ะ
ครับ อืม อืม
มันไม่เหมือนกันแน่บางคนเส้นตื้นบางคนเส้นลึก
อืม ครับ
แต่ดิฉันเนี่ยถ้าดูหนังเรื่องนี้จะรู้สึกเลยว่าตัวเองเป็นคนเส้นลึก
อืม
บอกก่อนว่าไม่ใช่หนังไม่สนุกนะดิฉันยืนยันหนังดูสนุกแล้วดูเพลินตั้งแต่ต้นยันจบเรื่องเลยนะ
อืม อืม ครับ
แต่ถ้าพูดถึงความตลกดิฉันไม่ขำ
อืมถ้าเอาแบบว่าคือยังไงอะ ในแง่ความเป็น งานเบาสมองอะถ้าถามผมนะผมให้หนังสอบผ่านแต่ความเป็นว่าเป็นหนังตลกเนี่ยหนังเนี่ยไม่ใช่เออต้องเราต้องหาเส้นแบ่งตรงนี้ให้เจอก่อน
อืม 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 ใช่
ถ้าเจอปุ๊บถ้าหนังเบาสมองผมจะว่าเออมันก็โอเคสอบผ่านเพราะเราดูแล้วมันลื่นลมอะ
อืมใช่
มันดูมีความสุขมันมีสถานการณ์ตัวละครแก้ไขมีเรื่องของความรักความซาบซึ้งมีความประทับใจมีอะไรมันมีหมดเลยนะถือว่ามีครบเลยทีเดียวแต่ว่า
ถูก อืม คือสิ่งที่ได้ก่อน
เออ
สิ่งที่ได้
อา
ส่วนตัว
อืม
ดูตั้งแต่ต้นเรื่องยันจบ
อา
รอยยิ้มเนี่ยมาตลอด
อืมอา
รอยยิ้มมาตลอดแต่เสียงหัวเราะ
ครับ
มาเป็นระยะ ห่างๆเอาเป็นว่าหัวเราะมุกนี้อ่ะขำไปแล้วแล้วก็นั่งยิ้มกับพล็อตเรื่องของเขาไปเรื่อยๆ
อืม อืม อืม
แล้วก็ลุ้นกับการแก้ปัญหาแต่ละฉาก
ครับ อืม
ซึ่งมันก็จะมาแบบพร้อมความฮานะคะแล้วเราก็จะหัวเราะแล้วเดี๋ยวก็นั่งยิ้มไป
อา
มันมาเป็นแบบช่วงๆอ่ะมันไม่ได้มีอะไรที่แบบทำให้หัวเราะแบบต่อเนื่อง
ครับผม อืมอืม
อันนี้เป็นอย่างที่บอกค่ะความเห็นส่วนตัวความรู้สึกส่วนตัว
ครับ อา ครับ
บางคนไปดูหนังเรื่องนี้อาจจะแบบโหขำแบบขี้แตกขี้แตนตั้งแต่ต้นยันท้ายเรื่องก็ได้นะคะ
อืม ครับ ครับ ครับ
อืม
ถ้าถามผมนะผมจะถามว่าในแง่ความเป็นหนังตลกของมันเนี่ยถ้าเอาความตลกเอาความขำนะ
อืม
มันจะมีอยู่มุกเดียวก็คือมุกของคุณเต๋อแต่พอมันเล่นเยอะๆไปอะมันกลายเป็นรู้สึกว่า
อันนี้บอกได้เพราะในตัวอย่างมีก็คือมุกที่แบบน้ำลายกระเด็นลอดฟัน
อืมๆใช่ เออ อา ใช่ๆซึ่งพอมันเยอะไปเนี่ยมันรู้สึกแบบว่า
ห่างๆของเขาออกมา มันเริ่มแบบ
เออมันเริ่มกึ๋ยอะมันเออมันอารมณ์มันกึ๋ยแล้วอะคือมันไม่ใช่ขำไงเออ
หยุย <laughs> มันเริ่มหยุย ค่ะ
เออแต่คือว่าโดยรวมๆก็ดูได้เพลินก็คือจริงๆแล้วมันคือ มันอยู่ที่เราคาดหวังยังไงอะเนาะคือถ้าเกิด
ใช่ไม่ก็ต้องบอกไงว่าตัวเองอะคาดหวังเพราะว่าฟังคนที่ไปดูรอบสื่อแล้วบอกว่าหนังมันตลกไงเราก็คาดหวังว่ามันจะต้องตลกไงคือพอไปดูแล้วเออมันก็ไม่เห็นตลกเลยก็เลยเริ่มมาสงสัยไงว่าเอ๊ะฉันเส้นลึกไปหรือเปล่าแล้วมันก็เลยเป็นสาเหตุที่บอกตอนต้นคลิปนะคะ
ว่าจะตลก เออ อ๋อ อา อ๋อ อา
เช้าวันต่อมาเลยไปดูอีเรมซิ่งไง
อาคุณศิริวัลเลยไปพิสูจน์กับ EM ซิ่งนะครับ
ว่าเราเป็นคนเส้นลึกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ครับผม ทีนี้คือหนังมันก็จะดูเพลินๆแล้วก็ฉากตลกเยอะๆก็อย่างที่ของคุณเต๋อกับคุณเผือกฉากเปิดตัวคุณเผือกน่ะทำให้ขำได้เอออย่างงั้นเออใช่แล้วก็
ค่ะ อ่าใช่ ค่ะ
แล้วอย่างฉากบางฉากของคุณแหม่มแคทเนี่ยก็ถือว่าแกผิดฟอร์มเหมือนกันนะแกเล่นบ้าๆบอๆได้ดีเหมือนกันนะเอาจริงๆแล้วเออ
อืม ใช่ใช่
นะครับผมแล้วก็
คือเรื่องนี้ปล่อยแบบไม่ต้องสวยเลยอะว่างั้นเถอะ
อืม และอย่างหนึ่งของหนังนี่คือว่า ข้อเสียนี่พูดถึงข้อเสียก่อนนะคือเราบอกเราแล้วว่าหนังเนี่ยดูรวมๆมันดูสนุกดูเพลินแล้วก็
มันไม่ใช่ข้อเสียหรอกมันเป็นข้อบกพร่องป่ะ
เออข้อบกพร่อง
อ่า
เส้นเรื่องแข็งแรงเลยแหละมีเรื่องของต้มตุ๋นซึ่งบ้านเราไม่ค่อยได้ใช้มีเรื่องการหักเหลี่ยมเฉือนคมชิงไหวชิงพริบมีการแก้ปัญหาแต่คือข้อบกพร่องของมันคือว่าแบบ บทบางช่วงเนี่ยมันอย่างเรื่องของอารมณ์ขันอย่างที่คุณศิริวัลพูดก็ใช่คือว่าบทที่มันคุณต้องบี้คนดูแล้วเนี่ยคุณบี้ไม่ขาดไง
อืม
โดยเฉพาะช่วงสุดท้ายน่ะฉากในตอนไคลแม็กซ์น่ะมัน ถ้า
มันต้องลุ้นเนาะมันน่าจะลุ้นแบบอืม
มันต้องลุ้นมันต้องทำให้ลุ้นด้วยนะครับเพราะว่าคือมันจะแบบว่าสถานการณ์ความจริงจะถูกเปิดเผยหรือเปล่า
อืม
น้องเพชรหรือที่คุณแบงค์เล่นเนี่ยจะรู้ความจริงไหมหรืออะไรยังไงเนี่ยมันเรากลับไม่ถูกตื่นเต้นเรากลับดูแบบดูเรื่อยๆจนจบไปก็โอเคอะไรประมาณนี้มันก็เป็นอารมณ์โดยฟีลลิ่งแบบนั้นมากกว่านะครับผม
อืมค่ะ ทีนี้พูดถึงนักแสดง
ครับ ครับ
เรื่องเนี้ย คือนักแสดงเล่นดีทุกคนนะคือเขาทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีทุกคนนะ
อืม ครับ
แต่ดิฉันจะชอบน้องใบเฟิร์นเพราะว่าน้องใบเฟิร์นเนี่ยคือ
อืม
ตอนเล่นเรื่องนี้ต้องบอกว่าบทเขาก็ดูเป็นแบบพนักงานผู้หญิงธรรมดาคนนึงอ่ะแล้วคือน้องก็แบบ
อืม ครับ
เป็นทำให้เราเชื่อว่าเธอเป็นคนธรรมดา
เออ เป็นคนธรรมดาที่หน้าตาดีคนหนึ่งเออนะครับผม่ไม่ได้แบบกรี๊ดกร๊าดปิ๊งปังอะไรไม่นะครับผม
อ่าใช ค่ะ
นะครับ คือน้องใบเฟิร์นเนี่ยผมก็แบบว่าดูหนังน้องเขามาตั้งแต่เรื่องแรกนะไอ้สิ่งเล็กๆใช่เปล่าสิ่งเล็กๆเรื่องเรื่องแรกแล้วก็ดูมาเรื่อยก็คือ
ใช่ใช่สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
ก็บอกเลยว่าน้องเป็นคนเล่นหนังดีละครผมไม่เคยดูผมพูดไม่ได้เล่นหนังโอเคเลยเล่นหนังดีแหละแต่
อืม อืม ละครเขาก็เล่นดีแล้วเขาสวยด้วยนะอืม
แต่คือผมก็ไม่ได้คลิกปิ๊งถึงว่าโอ้โฮ น้องเจ๋งอะไรคือแบบว่าเราแบบ
อืมอืม
ว้าวแบบเออต้องแบบ ต่อไปเนี้ยต้องดูหนังเรื่องน้องของน้องใบเฟิร์นทุกเรื่องเลยไม่ถึง feeling นั้นนะครับแต่พอดูเรื่องนี้เสร็จบอกเฮ้ย
อืม
น้องเก่งว่ะก็คือว่าเพราะอย่างหนังของคุณเมธธราธรก็เคยดูตั้งแต่ ATM นะครับจะรู้สึกเลยว่าหนังเขาจะมีโทนของการ์ตูนอยู่และตัวละครบางตัวเนี่ยจะมีความเป็นการ์ตูนในตัวสูง
อืม อืม
และตัวของน้องใบเฟิร์นเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยใช่เลยคือเป็นการ์ตูนเลยถ้ากรี๊ดกร๊าดโหวกเหวกโวยวายนี่คือมันการ์ตูนหมดเลยนะ
อืมอืม
แต่คือพอช่วงผ่านไปถึงกลางๆเรื่องเนี่ยพอความสัมพันธ์เขากับตัวละครหลักอีกคนคือคุณณเดชน์เนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนไปไปเป็นโทนที่จริงจังมากขึ้น
อืม
ไม่ใช่เป็นแค่ คนวางแผนต้มตุ๋นแล้วเริ่มมีเรื่องของความสัมพันธ์ทางความรู้สึกทางใจขึ้นมาเนี่ย
อืม
น้องก็ปรับตัวเองเข้าสู่โหมด drama โดยที่เราไม่รู้สึกว่ามันโดดอะ
อืม
มันจะเนียนไปเรื่อยๆตรงนี้ผมว่าเฮ้ย เก่งเว้ยเก่งเว้ยแล้วตอนที่ผมชอบมากสุดคือฉากสุดท้ายของหนังตอนที่ตัวละครของเธอเนี่ยรับโทรศัพท์จากคุณณเดชน์
อืม
และฉากตอนที่เธอหัวเราะอะแล้วเธอแบบหัวเราะแล้วยิ้มอย่างมีความสุขเฮ้ย
อืม
นี่คือมัน
โลกมันดูสดใสใช่ไหม
มันดูแบบโอ้โหเป็นหนังมันผ่องปิ้งขึ้นมาเลยแบบว่าเป็นไพ่ผ่องก็ปีเลยผ่องแล้วอะไรประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณคือใช่มันคือแบบดูแล้วเฮ้ยโอเคงั้น
อ่า <laughs>
ฉันจะเริ่มดูหนังน้องใบเฟิร์นเป็นเรื่องเป็นราวตั้งแต่เรื่องนี้แล้วกันเนี่ยเริ่มแบบนั้นแล้วกันแต่ละครคงไม่นะละครไม่ละครผมไม่ชอบดูทีวี
นี่โอ้ได้แฟนแล้วน้องใบเฟิร์น <laughs> เอามาพูดถึงณเดชน์
ณเดชน์
ณเดชน์แน่นอนว่าคือ เขาเลือกณเดชน์มาเนี่ยเพราะว่าณเดชน์เป็นตัวขายหนังเรื่องนี้แน่นอนเพราะว่าน้องก็แบบฮอตอยู่แล้วใช่ไหมแล้วน้องก็หล่อด้วยคือผู้หญิงดูก็ต้องชอบอยู่แล้วนะในขณะที่ผู้ชายก็มีน้องใบเฟิร์นขายอยู่ผู้หญิงก็จะมีณเดชน์ขายอยู่
อา ใช่ ครับ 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 รุ่น รุ่นแก่ๆหน่อยก็จะเป็นชอบแหม่มแคท
อ่า
นะฮะมีใครไปดูแหม่มแคทไหม
ค่ะ แล้วมีแฟนคุณเผือกไหมคุณเผือกเขาก็เล่นตลกนะเรื่องนี้เป็นตัวฮาดี
<laughs> ครับผมนะฮะ
คือความเห็นส่วนตัว
เออ
คุณณเดชน์เล่นดีนะแต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหมเขาหล่อเกินไป
ฮะ เออออร่ามันมากไปหน่อย
เขาหล่อเกินไปไงคือ อย่าลืมว่าตัวละครเนี้ยมันคือนักต้มตุ๋นน่ะ
อา
แล้วคือพอเป็นณเดชน์อ่ะเรารู้สึกว่า เขาจะไปต้มใครได้อ่ะคือเขาเดินไปไหนอ่ะคือมันก็แบบ
ไม่ไม่
คนเห็นปุ๊บก็โอ้โห
ไม่เขาจะต้มใครได้เขาต้มไข่ได้ง่ายกว่านี้โดยไม่ต้องทำให้ลงทุนแบบนี้
คือเขาควรไปต้มอย่างอื่นโดยใช้หน้าตาเขามากกว่าไหมคือเขาควรจะไปหลอกผู้หญิงมากกว่า
<laughs> ใช่ ใช่ คือเขา
ตัวเพชรอีกใช่ไหม
เออเขาต้มคือเขาไม่ต้องลงทุนต้มขนาดนี้เขาทำได้ง่ายกว่านี้เยอะ
ใช
นะแต่จริงๆก็คือหนังเขาก็พยายามแล้วนะเพราะคุณณเดชน์เปิดตัวมาด้วยมาดที่ซกมกที่สุดที่เคยเห็นเลยนะเออ
่ อ่าใช่ใช่ดูแบบเป็นพวกเด็กแว้นสกอยแต่ว่าขับเบนซ์ไง
เออ ขับเบนซ์สปอร์ตนะคุณ
อ่าและไอ้ที่เราที่ดิฉันสงสัยมากนะ
คันละ 3 ล้านต่ำนะ
ที่ดิฉันสงสัยมาก
ครับ
ทำไมต้องขับเบนซ์
อ่า
tie-in มาก
ไม่ tie-in หรอก
เหรอเพราะเดี๋ยวมันก็มีเฟอร์รารี่มีอะไรอย่างนี้มาใช่ไหม
แต่ เออแต่ที่คุณสงสัยอะ ผมพอนึกออกนี่อาจจะแก้ตัวให้หนังก็คือว่าทำไมต้องนอนไม่นอนโรงแรมเพราะนอนโรงแรมคุณต้องเช็คอินด้วยการใช้บัตรประชาชนไง
อ่า อ๋อกลัวเดี๋ยวมีการจับโอ้
เออใช่ใช่เออนี่นะมันก็มีเหตุผลอยู่
มีเหตุผล แต่คือเรื่องของเรื่องอ่ะมันเหมือนเขาขับเบนซ์นะแล้วมันเหมือนเป็นสมบัติชิ้นเดียวของเขาเพราะว่าเขาจะบอกเลยว่าเขาไม่ได้นอนเตียงมานานมากแสดงว่าทุกครั้งเนี่ยคือเขาจะต้องนอนอยู่ในรถเบนซ์เขาซึ่งเราก็งงว่า
อ่ะ เออ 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 อ่ะ
ทำไมต้องเป็นรถเบนซ์แล้วทำไมถึง
อืม
ไม่ ไม่มีที่อยู่หรือเช่าห้องหรืออะไรอ่ะ
อยาก อ่า อ่า
อาจแต่อย่างที่บอกหนังมันก็อย่าไปให้เหตุผลเยอะเพียงแต่ว่ามันก็ทำให้เราคิดไง
เออ เพราะจะลืมว่าคือหนัง เออแต่คือมันก็คิดเพราะส่วนหนึ่งที่ผมถ้าถามผมผมคิดแล้วพวกนี้ผมก็คิดอยู่แต่คือว่าแล้วอย่างประเด็นในเรื่องของการที่คุณใบเฟิร์นน่ะหลอกให้คุณณเดชน์มาทำงานให้เนี่ยก็คือเรื่องเป็นเรื่องของการ
อืม อืม
save ไฟล์เสียงเอาไว้
อืม
ซึ่ง พอลบเสร็จปุ๊บณเดชน์ก็ กูไม่ต้องทำให้มึงก็ได้นี่คือหนีไปก็ได้ไง
เพราะว่านิสัยเป็นนักต้มตุ๋นอยู่แล้วใช่ไหม
เอออะไรอย่างเงี้ยคือแบบเพราะนั่นคือมันอ่อนมากเลยคือว่าพอหนังมันอยู่ในโทนของการ์ตูนเนี่ย
อืม
เราพร้อมก็เหมือนอย่างที่เคยคุยกับคุณสุรมันก็ว่าบางทีหนังตลกกับหนังการ์ตูนหนังที่เป็นโทนการ์ตูนเนี่ยมันจะมีบางอย่างที่ทำให้เราแบบว่าละเลยความถูกต้อง
ลืมเหตุผลไปเถอะอะไรเงี้ยแต่ก็คืออย่างที่บอกไงว่า
เพราะหนัง แต่มันก็จะมีสะกิดอยู่
มันก็จะมีสะกิดไงว่า
มันสะกิดอยู่
มันทำไมทำไมทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างที่บอกค่ะไปดูกันนะคะเรื่องนี้ดูเพลินเลยแหละแต่อย่างที่บอกว่าสำหรับบางคนถ้าเป็นคนเส้นลึกแบบเรานะ
อา อาครับ อา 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 อา
ก็อย่าไปคาดหวังความฮามันเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อา คือ
บางคนเขามาพูดให้ฟังว่าโอ้ยมันขำมันขำฮาแต่อย่างที่บอกค่ะความขำของคนเรามันไม่เท่ากัน
อืม อา อืม อา มันไม่ใช่หนังฮาระเบิดเถิดเทิงอะ
อืม
นึกออกเปล่ามันเป็นหนังที่คุณดูแล้วคุณอมยิ้มมีหัวเราะแบบเบาๆดูมีความสุขแล้วก็ดูก็ดูคนสอคนหล่อคนสวยเดินกันไปเดินกันมาซึ่งเขาก็เล่นดีนะไม่เดินกันไปไม่ใช่ว่าไม่เล่นนะเล่นกันดีนะ
อืม อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ จบก็ Happy Ending ตามสไตล์หนังของ GDH มีอารมณ์ Feel Good นะครับก็แล้วก็มี
ใครเป็นแฟนณเดชน์เป็นแฟนน้องใบเฟิร์นไปดูเพราะคุณจะได้เห็น
อืม เออ และอย่างหนึ่งคือ เอ่อ
หน้าหล่อๆหน้าสวยๆเต็มจอ
อืม อีกอย่างหนึ่งที่ผมต้องให้คือว่าพล็อตเรื่องเพราะว่าเรื่องบ้านเราไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้อาจจะมีหนังเกี่ยวกับต้นตุ๋นบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้มีแบบการวางแผนที่มันแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวเป็นกระบวนการคือ
อืม อืม
feeling เนี่ยมัน หลายๆคนอาจจะบอกนึกถึงเรื่อง Ocean Eleven ผมดูแล้วผมไม่นึกถึง Ocean Eleven เพราะว่าคือ Ocean Eleven มันเป็นแก๊งมันใหญ่ไปผมกลับไปนึกถึงเรื่องโฟกัสซึ่ง
อืม
Will Smith เล่นกับ Margot Robbie ซึ่งเป็นหนังรักโรแมนติกเหมือนกันเรื่องของนักตุ๋นที่แบบว่า
อืม
ห้ามรักกันแล้วสุดท้ายต้องมารักกันอะไรประมาณอย่างนี้เหมือนกันนะหนังจะเป็นอารมณ์แบบนั้นแหละ
ค่ะ ก็ อืม
ครับผม
ก็เอาเป็นว่าอย่างที่บอกนะคะไปดูกันได้หนังดูเพลินตั้งแต่ต้นเรื่องยันจบเรื่องส่วนคุณจะขำหรือไม่ขำนั้นมันแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะคะ
ครับ ครับผม
อ่ะและนี่ก็คือคลิปล่าสุดของ Entertain Channel ถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะเพื่อที่เราจะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ
ครับ
ก็เจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ